วันนี้วันที่ 17 เป็นวันพระ ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 88 ปีนี้ 8 2 หน เขาเรียกว่าเดือน 88 แต่วันนี้ ตกกับวันพระด้วย นั้นพวกเรา อีกอาทิตย์เดียวก็เข้าพรรษา พรุ่งนี้อาจารย์ก็จะ ไป กราบหลวงพ่อโสพล ไปวันเดียวไปเช้ามืดแล้วก็กลับเลย กราบเสร็จสายๆประมาณ 10 โมง 11 โมงก็กลับ ไม่ได้ค้างคืน ไปคารวะท่าน ท่านมีพระป่าน้ำตาล หลวงพ่อโสพลท่านจะถวายน้ำตาลทุกวัด วัดละกระสอบแล้วก็พวกปานะ สมัยก่อนท่านอดอยากท่านไปอยู่ในป่าในเขาท่านบอกบางพรรษานี่น้ำปานะไม่มีฉันเลย บางทีไปวัดหนึ่งเนี่ย ตกเย็นจะกินน้ำหวานก็ไม่มีท่านเห็นว่าโอ้วัด ลูกๆหลานๆลำบาก ท่านก็เลยตั้งใจจะถวายน้ำตาลถวาย ปานะทุกปี ท่านก็ถวายของ ให้พระเอาไปฉันในพรรษา ทำมาหลายสิบปีแล้ว หลวงปู่หลุยอตุหลวงปู่หลุย ก็ทำเหมือนกัน หลวงปู่หลุยนี่ไปอยู่จำพรรษาในป่า 3 เดือน หมดน้ำปลาไป 2-3 ขวด พรรษานั้นอยู่กันกับเณรกับพระ ไม่มีอาหารฉันเลย บิณฑบาตได้แต่ข้าวเปล่า ก็นานๆจะมีกับข้าวที อาศัยน้ำปลา แล้วก็แม่ขาวที่อยู่ด้วยก็เก็บผักที่นั่นน่ะ เอาพริกเอาอะไรใส่ทำน้ำปลาอย่างเดียว จิ้มจิ้มกินกันพอประทังชีวิตไปได้3 เดือน ท่านเห็นคุณของน้ำปลา หลวงปู่ก็เลย แจกน้ำปลาทุกปี วัดละลังวัดละลังละลังทั่วไปเลย จนท่านมรณภาพท่านแจกทุกปีท่านบอกเห็นคุณของน้ำปลา ช่วยชีวิตเราไว้อยู่ได้3 เดือนหมดน้ำปลาไป2 ขวดหรือ3 ขวดเนี่ย หลวงปู่หลุยจันทสาโล อายุเสียตอนเสียนั้นก็ร่วม90 เสียประมาณปี28 29เนี่ย27 28นี่แหละอาตมาได้ไปกราบได้ไปกราบท่านอยู่ ท่านเป็นพระที่สร้างวัดหนองผือ ให้หลวงปู่มั่นมาอยู่บ้านปลายสุดท้าย ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนจึงมีความอดทน อดทนในความอดอยาก ไม่ลำบากในเรื่องกินอยู่ ไม่ทุกข์ร้อนในเรื่องอยู่เรื่องกิน นะ มาสมัยรุ่นหลังเนี่ยของกินของใช้มันเหลือเฟือ เราก็เลยอ่อนแอกัน เสื้อผ้า แม้แต่ผ้าไตรจีวร ของพระก็ใช้กันอย่างประหยัด ขาดแล้วขาดอีก อาตมาใช้จีวรจนกระทั่งผืนแรก บิณฑบาต ห่มจีวรขาดคืบหนึ่ง ตวัดไปขาดคืบกว่าหนึ่ง มือนี้ทะลุจีวรได้เลย อาจารย์ตันยืนอยู่ตรงนั้นเห็นบอก เอ้า เณร ทำไมจีวรเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้มันเก่าครับ ท่านก็เลยพาลงไปที่ห้องคลัง ไปเลือกจีวร ให้เลือกเอาอันไหนที่มันพอใส่ได้ เราก็ได้จีวรเก่าที่สภาพดีมาผืนหนึ่ง ท่านบอกอันเนี้ยเอาไปใส่ก่อน อันนี้มันเปื่อยแล้ว นะ ขนาดสะบัดจีวรห่มผ้าเฉยๆมันขาดไปคืบหนึ่ง ก็ได้ผ้าเก่าอีกผืนหนึ่งมาใช้ ก็ใช้จนมันผุแหละ นะ ใช้จนผุ รองเท้านี่ใช้จนส้นนี่แหว่งนะ สมัยก่อนใช้จนส้นแหว่งทุกคู่เลย กว่าจะเปลี่ยน เคยมีครั้งหนึ่งเนี่ย ผ้าเก่า จะไปเปลี่ยน เดินผ่านห้องคลัง พระเขาก็จะเปลี่ยนให้ เดินผ่านจันทนงนั่งอยู่ ท่านเห็นท่านก็บอกทำอะไร บอกจะไปเปลี่ยนผ้าครับ ไหนดูสิ ท่านมาดู อุ้ยมันยังใหม่อยู่ มันยังใช้ได้อยู่เลย ไปเปลี่ยนทำไม ไปเย็บปะเอา ท่านก็ดุ เราก็ต้องกลับมาใช้ของเก่าอีก เราก็ บางทีเราก็น้อยใจว่า ทำไมครูบาอาจารย์ให้แต่ของเก่าเราใช้ ไม่ให้ของใหม่เราใช้เลย นะ ของดีๆ ท่านก็ไม่ให้ใช้ อาจารย์เปียกบอก โน่น เณรมันต้องใช้ ไอ้สบู่นกแก้ว อย่าไปสบู่ดีนะ สมัยอยู่หนองประพงใช้แต่สบู่ซันไล เราก็คิด เอ๊ะ ทำไมเอาแต่ของไม่ดีให้เรา พอเรามารู้ทีหลัง โอ้ ท่านเมตตาเรา ท่านรักเรา ท่านจึงให้ของไม่ดี ไม่ใช่ท่านรังเกียจเรา ท่านรักเรา เพราะว่าท่านกลัวว่าพระใหม่ ผู้มาอยู่ใหม่เนี่ย ถ้าบวชสละบ้านเรือนมาแล้วมาติดในของสวยของงาม มาติดของใช้ดีๆเนี่ยสุดท้ายมันก็จะไปไม่รอด ของดีๆจึงเอาให้ครูบาอาจารย์ที่มีพรรษามากใช้ นะ อาตมาก็เลยได้นิสัยนั้นมา เวลาได้ของดีได้สบู่ดีได้ยาสีฟันดีๆเก็บไว้ เจอหลวงปู่หลวงพ่อองค์ไหนก็ถวายหมด ได้ มีโกนมากล่องหนึ่งก็เก็บใส่ย่ามไว้ เอาละเราได้มีโกนขนนกมาเป็นกล่องๆโอ้ดีใจ ได้กล่องเล็กๆได้มา อันสองอันก็เก็บไว้เก็บไว้พอเจอหลวงปู่หลวงพ่อเราก็ถวาย เพราะมันพกใส่ย่ามง่าย นะถวายหลวงพ่อแบนชุดหนึ่งถวายหลวงปู่ชอบชุดหนึ่ง นะ เวลาเจอหลวงปู่หลวงพ่อคว้าในย่ามเจอติดอะไรติดมือมาก็ถวายท่าน นะ หลวงปู่ สังวานคว้าในย่ามเจอไฟแช็กก็ถวายไฟแช็กท่าน โยมที่อุปถาบอกหลวงพ่อไม่สูบบุหรี่บอกว่านึกในใจสูบไม่สูบก็ช่างเถอะ แต่ท่านรักของของเราเราก็ดีใจแล้ว เราก็ทำเช่นนั้นมานะ มีของดีอะไรก็อังสะดีๆเราก็ถวายครูบาอาจารย์ นะของกินดีๆเราก็ให้ครูบาอาจารย์ท่านฉันก่อน นะเราทำอย่างนี้มาตลอด มาปิดก่อน งั้นพวกเราทุกคนนะ เราต้องฝึกตัวเรา เรามองเพ่งโทษตัวเรา อย่าไปมองคนอื่น 80-90% นักปฏิบัติชอบมองคนอื่น ชอบเห็นความผิดของคนอื่น แล้วก็เห็นความผิดก็ขัดหูขัดตา นะพวกเราทุกคนเนี่ยขัดหูขัดตา แต่มันไม่ขัดใจเจ้าของเลย นะ ตรงนี้มันรกเราทำให้สะอาดแหมชอบใจ มันขัดตาขัด คนนู้นพูดไม่ดีไปด่าเขาอย่าพูด นะเขาก็ไม่พูดแหมเบาสบายใจสบายหูแล้ว สบายตาแล้ว แต่ใจล่ะมันสบายใจไหม มันไปขัดเขาอะมันสบายใจไหม ถ้าเรายังไม่มีคุณธรรมพอนะไปขัดกัน มันก็ทะเลาะกัน ต่างคนต่างก็เป็นใหญ่ต่างคนต่างก็ดีต่างคนต่างก็มีความรู้ มันก็กลายเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นพรรคเป็นพวก พวกกูพวกมึงกูชอบกูก็ดีกูไม่ชอบกูก็ว่าไม่ดีนะ ใจเราก็เลยไม่เป็นกลาง เรามาปฏิบัติก็เลยวุ่นวาย นะ ญาติโยมก็ บางที มันมีข้อวินัยข้อหนึ่ง อาตมาฟังเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติไว้ ภิกษุณีบวชแม้100 ปี ก็ต้องกราบพระภิกษุผู้บวชแม้ในวันนั้น ภิกษุณีบวชมา100 ปีนะ ก็ต้องกราบพระ ที่บวชใหม่ในวันนั้น ภิกษุณีบวชมา100 ปี ก็ถ้าไม่ให้โอกาสนะสอนพระไม่ได้ ไม่ให้สอนพระ แต่พระที่บวชมา เป็นครูบาอาจารย์ก็ไปสอนภิกษุณีได้ และภิกษุณีต้องฟังธรรมจากพระทุกกึ่งเดือน นี่แสดงว่า ท่านให้ลดทิฏฐิมานะ ลดทิฏฐิ ลดมานะทิฏฐิของกันและกัน ผู้หญิงก็มีเรื่องยุ่งเยอะนะจุกจิกจุกจิกมากมาย เขาเรียกว่า มันเรื่องยุ่มหยิบเยอะกว่า นั้นก็ต้องถูกบังคับถูกว่ามากๆถึงจะดี ผู้ชายก็ทิฏฐิสูง นะความเห็นตัวเองยึดมั่นว่าถูก มันก็แข็งกระด้าง นั้นเราต้องมาฝึก ปรับปรุงแก้ไขตัวเรา ทำตัวเราให้เป็นภาชนะ ที่จะรองรับธรรมะ ธรรมะคือของเลิศ ภาชนะก็ต้องเป็นภาชนะชั้นเลิศ ถ้าธรรมะเป็นของเลิศ ภาชนะเป็นภาชนะชั้นเลว มันไม่สมกัน ภาชนะชั้นเลิศเป็นเช่นไร ต้องเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์งดงาม เป็นผู้มีใจอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้มีศีลบริสุทธิ์งดงาม จึงเป็นผู้ควรค่าแก่รับธรรมะ อันเป็นของเลิศของดี ถ้าเราไม่มีศีลมีธรรม ยังนินทาว่าร้าย ยังชอบตำหนิติเตียนผู้อื่นอยู่ ยังชอบว่าคนอื่นอยู่ เราก็เป็นภาชนะรั่ว ธรรมะเข้าไปก็ไหลออก ธรรมะเข้าไปก็ไหลออก นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาศีลของเราให้ดี ประพฤติตัวของเราให้ดี ให้มีศีลห้าบริสุทธิ์เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่ยอมรับฟังคนอื่นได้ ไม่ใช่ว่าคนอื่นต้องฟังเราอย่างเดียว คนอื่นต้องเชื่อเราอย่างเดียว อย่างนี้เป็นความเห็นที่ผิด นะ เราอาจจะผิดก็ได้ ท่านอาจจะถูก เขาอาจจะถูกก็ได้ แล้วก็ฟังเหตุฟังผลกัน เป็นผู้มี ความไม่เป็นผู้เย่อหยิ่งถือตัว อันนี้เป็นสิ่งที่ดีงามนะ คนเราจะน่ารักก็เพราะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะ คนอ่อนน้อมถ่อมตนนี่มีเสน่ห์นะ ใครเห็นใครก็รัก ธรรมที่ทำให้คน รักกันเนี่ยมีอยู่ เรียกว่าสังคหวัตถุ4อย่าง ทานคือการให้ ให้แบ่งปันกัน ปิยวาจา เจรจาที่อ่อนหวานไม่หยาบกระด้าง อัตถจริยา ความมีกิริยามารยาทอ่อนหวาน กิริยามารยาทงดงาม สมานตตา ความเป็นผู้มีตนเสมอ ไม่เย่อหยิ่ง ไม่ยกตนข่มท่าน เนี่ย สี่อย่างนี้แหละ ได้ชื่อว่าเป็นสังคหวัตถุสี่ ทำให้คนรัก ทำให้คนนิยมชมชอบได้ นั้นเราต้องมีทุกๆคนนะ เราต้องมีสังคหวัตถุช่วยเหลือ พูดจาดี ทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนและไม่เย่อหยิ่งถือตัว นะ ถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ สังคมที่ไหนที่ไหนเขาก็ต้องการเรา เราก็จะเป็นคนที่งดงามนะ ก็ขอฝากไว้นะ ให้พวกเราทุกคน น้อมนำธรรมเข้าหาตัว อย่าน้อมนำอกุศลเข้าหาตัว ส่วนมากมันชอบน้อมอกุศลเข้าหาตัว นะ ไม่ยอมน้อมนำธรรมเข้าหาตัว แล้วเรื่องอดีตเรื่องเก่าๆก็ชอบขุดกัน มาว่ากัน ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปสิ ผิดก็ผิดถูกก็ถูก ผ่านไปแล้วก็แล้วไป ไม่ต้องเอามาคิด เราอยู่กับปัจจุบัน ทำให้มันดี ทำให้มันดี แล้วความดีนี่แหละ มันจะแก้ไขปรับปรุงเรา ผู้ซึ่งก็เคยไม่ดีมาก่อน ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อไปก็รับพรนะ ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา มณีโชติระโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุตาปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรังอายุโทบรโดทีโร วันนะโทปฏิภาณโต โสภาสตาตาเมธาวิสุขังโสอธิกาจติ อายุงทัตวาภารังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต ทีฆายุยาสวะโหติยาทายตุปปาจติติภวตุสัพพมังคลัง
ลาคันตุสัพ
พเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต